สามร้อยหกสิบห้า วัน จากคำสอนสู่ความเชื่อเพื่อพบพระเจ้า ขอเชิญทุกท่านมาอ่านและรับฟังตลอด สามร้อยหกสิบห้า วัน กับหนังสือคำสอนของพระศาสนจักรคาทอลิกไปด้วยกันนะครับ
วันที่สามร้อยแปด สรุป หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ สองพันสามร้อยเก้าสิบสอง ความรักเป็นกระแสเรียกพื้นฐานและตามธรรมชาติของมนุษย์แต่ละคน หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม เมื่อพระเจ้าทรงเนรมิตสร้างมนุษย์ให้เป็นชายและหญิง พระองค์ประทานให้ทั้งสองคนมีศักดิ์ศรีเป็นบุคคลเท่าเทียมกัน แต่ละคนทั้งชายและหญิงจึงต้องรู้จักและยอมรับอัตลักษณ์ทางเพศของตน หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ พระคริสตเจ้าทรงเป็นแบบฉบับของความบริสุทธิ์ ทุกคนที่ได้รับศีลล้างบาปแล้วได้รับเรียกให้ดำเนินชีวิตบริสุทธิ์ แต่ละคนตามสถานภาพชีวิตของตน หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ สองพันสามร้อยเก้าสิบห้า ความบริสุทธิ์หมายถึงความสมบูรณ์ของเพศสภาพในบุคคล ซึ่งหมายถึงการฝึกบังคับตนเองด้วย หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ สองพันสามร้อยเก้าสิบหก ในบรรดาบาปหนักที่ขัดกับความบริสุทธิ์ บาปที่ต้องกล่าวถึงได้แก่การสำเร็จความใคร่ด้วยตนเอง การผิดประเวณี สื่อลามก และเพศสัมพันธ์ การรักร่วมเพศ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ สองพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด พันธสัญญาที่คู่สมรสทำไว้ด้วยกันโดยอิสระหมายถึงความรักที่ซื่อสัตย์ พันธสัญญานี้นำข้อบังคับมาให้เขาทั้งสองคนต้องรักษาการสมรสของตนไว้ไม่ให้ถูกลบล้างได้ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด การมีบุตรเป็นผลดี เป็นของประทาน และเป็นจุดประสงค์ประการหนึ่งของการสมรส เมื่อคู่สมรสมอบชีวิตแก่กัน เขาก็มีส่วนมีความเป็นบิดาเหมือนพระเจ้า หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ สองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า การควบคุมการให้กำเนิดบุตรเป็นรูปแบบหนึ่งของการเป็นบิดามารดาด้วยความรับผิดชอบ การที่คู่สมรสมีเจตนาถูกต้องไม่ทำให้การใช้วิธีการคุมกำเนิดซึ่งยอมรับไม่ได้ทางศีลธรรม เช่นการทำหมันโดยตรง หรือใช้เครื่องมือคุมกำเนิดเป็นการถูกต้องไปได้ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ สองพันสี่ร้อย การล่วงประเวณีและการหย่าร้าง การมีภรรยาหลายคนและการอยู่ด้วยกันอย่างอิสระโดยไม่แต่งงานเป็นความผิดหนักต่อศักดิ์ศรีของการสมรส
สามร้อยหกสิบห้า วัน จากคำสอน สู่ความเชื่อ เพื่อพบพระเจ้า